จงก้าวข้ามกาลเวลามาจากอนาคต เพื่อพิทักษ์รักษา Generation Guard รีวิวการ์ดใหม่ Vanguard ไทย Format Normal Fight วันนี้ก็จะขอนำเสนอ G Guardian ใบใหม่ประจำ clan Royal Paladin ชื่อของเธอก็คือคทาศักดิ์สิทธิ์แห่งการอุทิศมอร์กอส G Guardian ใบใหม่จากชุด D-PS01 สกิลของเธอนั้นบอกเอาไว้ว่า auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian Circle ของคุณ เลือก unit เกรด 2 ของคุณ 1 ใบ จนจบ turn unit นั้นค่า shield เพิ่มขึ้น 10,000 และได้รับความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ทำการ intercept ค่า cost จ่าย1 Counter Blast และ1 Soul Blast เลือก unit ของคุณ 1 ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่สามารถสร้างความสามารถให้กับ rear guard เกรด 2 ให้มีสกิลที่เหมือนกับ Perfect Guard ได้กันเลยทีเดียว และ G Guardian ของ clan Royal Paladin นั้น ก็ยังมี G Guardian อีก 2 ใบที่มีความสามารถในการ call Perfect Guard จากกองการ์ดลงมาที่ช่อง Guardian Circle หรือถ้าหากว่ามีมือ 3 ใบหรือต่ำกว่า unit 1ใบจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้นนั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นส่วนแถมถ้าชอบก็ฝากเคาะหน้าจอ 2 ที่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใบแรกจอมปราชญ์น้อยมารอน กับความสามารถ auto เมื่อเข้าช่อง Guardian Circle จ่าย1 Soul Blast เพื่อเป็นค่า cost และต้องขอ vanguard ที่มีคำว่า Alfred หรือ Buster ด้วยนั่นเอง ค้นหาการ์ดเกรด1หรือสูงกว่าจากกองการ์ด call การ์ดใบนั้นลงช่อง Guardian Circle สกิลนี้นี่แหละครับที่จะสามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากกองการ์ดลงช่อง Guardian Circle ได้ แต่เงื่อนไขที่สำคัญนะ ระวังไว้เลยว่าการ์ด Perfect Guard ใบนั้นจะต้องมีความสามารถเมื่อเข้าช่อง Guardian โดยไม่ระบุพื้นที่ที่ต้องลงนั่นเอง เพราะว่าการ์ดบางใบเนี่ยเงื่อนไขคือขอ call จากมือลงช่อง Guardian Circle นั่นเอง ใบที่ 2 มังกรเทวะ Defense Hold Dragon กับความสามารถ auto Brave สกิลที่จะทำงานก็ต่อเมื่อการ์ดในมือเป็น 3 ใบหรือน้อยกว่า เมื่อเข้าช่อง Guardian Circle ในการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณถูก vanguard คู่แข่งโจมตี เลือก unit 1ใบที่มีความสามารถ Brave unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น เรียกได้ว่าเป็น Perfect Guard เทียมอีกหนึ่งใบกันเลยนั่นเอง สุดท้ายนี้นั้นสกิลของมอร์กอสที่มีสกิลในการเสก rear guard เกรด 2 ให้กลายเป็น Perfect Guard เทียมได้นั้นก็จริง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ายังคงต้องมีค่า cost ในการจ่ายเพื่อเล่นสกิลของเกรด 2 ที่มอร์กอสเป็นคนเสกนั่นเอง ก็ระมัดระวังเรื่องการใช้ค่า cost ของสกิลนะครับ